สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มาพร้อมกับของสวยๆงานดีๆเช่นเดิมครับ ก่อนไปรับชมว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันและกันด้วยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ขอเชิญชวนให้พี่ๆนะครับ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ การสั่งซื้อเนี่ยสองช่องทางเหมือนเดิม แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค เพิ่มเพื่อนกันมาที่ช่องทางไลน์นี้นะครับ หรือโทรเข้ามาสั่งซื้อก็ได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก เบอร์นี้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้เลยสำหรับวันนี้นะครับจะมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจพี่ๆบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยคอมุกสามสายตัวล็อกนะครับ จะเป็นทองคำ สิบสี่ เค ประดับด้วยมุกอโกย่านะครับ ขนาดประมาณ เจ็ด มิลจำนวน สองร้อย เม็ด ถูกร้อยด้วยไหมร้อยมุกนะครับ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดหนึ่งสาม กรัม ความยาวสร้อย สิบเก้า นิ้ว ราคาขายเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลย ตัวมุกอโกย่านะครับ มันวาว มีตำหนิบนพื้นผิวบ้างนะครับ สำหรับมุกธรรมชาติ โดยรวมสวยแล้วก็ได้มุกจำนวนถึง สองร้อย เม็ด คุ้มมากๆเลย มุกอโกย่านะครับ เม็ดหนึ่งเนี่ยก็ราคาสูงแล้ว สำหรับเส้นนี้นะครับ ได้มาราคาสุดคุ้มก็อยากส่งต่อให้กับพี่ๆนะครับ ได้ใช้กันสร้อยคอมุกซึ่งทำเรียงเป็นสามสายแบบนี้ ใส่แล้วอลังการเพิ่มความหรูหรามีระดับแน่นอนครับ นานๆได้มาทีไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆนะครับ ชิ้นนี้หายากแล้วก็มาแล้วอยู่ในสภาพที่ดี ซี เอฟ เลยครับ กำไลพลอยสามสีประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมรกตโคลอมเบียนะครับ ทับทิมสยามแล้วก็ไพลินไทย ประดับเพชร แปด เม็ดรวม สามสิบหก ตัง น้ำหนักรวม หนึ่งสามจุดหนึ่งแปด กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานดีน่ารักมากๆ แล้วก็น่าซื้อน่าใช้นะครับ ใส่ติดข้อมือได้เลย สภาพนะครับ สภาพดี กำไลไม่บุบบี้ ตัวล็อกอยู่ในสภาพที่แน่นหนาดีนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ย ดีไซน์เรียบๆ เน้นการใช้งานแบบน่ารักจริงๆ ประดับด้วยอัญมณีมีค่าไม่ว่าจะเป็นมรกตโคลอมเบีย ทับทิมสยาม แล้วก็ไพลินไทย เจรไนเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคการฝังสอด เทคนิคแบบนี้ดีครับ ใส่ง่ายแล้วก็ประดับขั้นด้วยเพชรขาวเล่นไฟ ขนาดหน้ากว้างกำลังดี ใส่เดี่ยวแบบนี้ก็ดูน่ารักดีนะครับ หรือแม้กระทั่งจะดีไซน์นะครับ ใส่คู่กับกำไลเป็นหลายๆวง หรือว่าสร้อยข้อมือเส้นอื่นๆก็ได้เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับชิ้นงาน กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูเพชรกระจุกนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร ยี่สิบหก เม็ด รวม แปดสิบสอง ตัง น้ำหนักรวม สองจุดสี่แปด กรัม หน้ากว้างนะครับของต่างหูเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งานดีจริงๆ แล้วก็เพชรสวยขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ มาในตัวเรือนซึ่งถูกดีไซน์ออกมา งานฮะ งานฝังดี การฝังแบบกระจุก ใช้ช่างฝีมือที่มีความชำนาญแล้วก็ประณีตนะครับ ทำให้เวลาใส่ขึ้นหูเนี่ย มองไกลๆแล้วเหมือนเพชรเม็ดใหญ่เลย งานฝังเนียบจริงๆ ส่วนตัวเรือนนะครับ แล้วก็ตัวก้านแป้นมาในสภาพที่สมบูรณ์ ใส่ง่ายๆครับ สำหรับชิ้นงานแบบนี้ พี่ๆนะครับที่อาจจะกำลังมองหาซื้อต่างหูนะครับ ที่ซื้อแล้วได้ใช้แบบใส่ติดหูได้ ใส่ออกงานได้ ใช้งานกันได้บ่อยๆ ต่างหูคู่นี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ พี่ๆดูขนาดหน้ากว้างกำลังสวยแล้วก็เห็นได้แบบชัดเจน กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวน เทอร์ควอยซ์ ประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วย เทอร์ควอยซ์ หรือมูลนกกระเวกนะครับ ประดับเพชร สี่สิบ เม็ด รวม เจ็ดสิบแปด ตังค์ น้ำหนักรวม แปดจุดสี่หนึ่ง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง สองหมื่นห้าพัน บาท ถูกคุ้มดีนะคะ แล้วก็ดีไซน์สวยชิ้นงานนะครับ โดดเด่นด้วย เทอร์ควอยซ์ ทั้ง สาม เม็ด เทอร์ควอยซ์ นะครับ เป็นอัญมณีนะครับ ที่คนใส่เนี่ยจะได้รับพลังแบบเต็มๆ มีความเชื่อในหลายๆอย่าง หนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือช่วยปกป้องแล้วก็พิทักษ์นะครับ สิ่งชั่วร้ายต่างๆ รวมถึงยังช่วยบำบัดความเครียดได้อีกด้วย สำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบงานเก๋ๆ เทอร์ควอยซ์ เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่น่าซื้อได้เทอร์ควอยซ์เม็ดใหญ่นะครับ สีสวยเห็นชัดแบบเต็มตา ซี เอฟ เลยครับ แหวนอเมทิสเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยอเมทิสนะครับ แล้วก็เพชร แปดสิบแปด เม็ด รวม หนึ่งจุดเจ็ดหก กะรัต น้ำหนักรวม หนึ่งหกจุดสามศูนย์ กรัม ขนาดแหวน หกสิบสอง ราคาขายเพียง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลย งานนะครับตัวเรือนใหญ่ ทองหนาแน่นหนามากๆ แล้วก็เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟตำหนิน้อย เน้นที่ตัวอเมทิสนะครับ เม็ดใหญ่สีสวยประกายดีนะครับ อเมทิสเนี่ยเป็นอัญมณีที่ช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับผู้ที่ มีไว้ใช้นะครับ วงนี้ดีไซน์แบบเต็มหน้านิ้วสำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบงานแบบเต็มหน้านิ้วแล้วก็ เห็นชัดเน้นสีสันนะครับ โดยเฉพาะสีของอเมทิสชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สำคัญเลย ได้วงใหญ่มาในราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มมากๆ กด ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนบุษราคำเรือนมาคีประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำขาวประดับด้วยบุษราคำบางกะจะ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กะรัต แบ่งเป็นนะครับเพชร สิบหก เม็ดรวม ห้าสิบแปด ตัง เพชร ยี่สิบ เม็ดรวม เก้าสิบสอง ตัง เพชร สิบหก เม็ดรวม ยี่สิบห้า ตัง น้ำหนักรวม เก้าจุดศูนย์หนึ่ง กรัม ขนาดแหวน สี่สิบเจ็ด ราคาขาย หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท คุ้มมากๆ แล้วก็ดีไซน์สวย ได้บุษราคำปังกะจะเจียระไนรูปทรงมาคีนะครับ ได้เม็ดใหญ่เลย เป็นสีเหลืองนะครับ แกมน้ำตาลมีออร่าประกายดี แล้วก็ตัวเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดี วงนี้นะครับได้หน้ากว้างสวยขนาดแหวนสามารถที่จะปรับเพิ่มขนาดได้ในหลายๆเบอร์เลย งานดีน่าสะสมน่าซื้อ ซี เอฟ เลยนะครับ ข้อมือดอกไม้ประดับพลอยหลากสีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยบุษราคำ เขียวส่อง ไพลิน ทับทิม น้ำหนักรวม สี่จุดสองหก กรัม ความยาวนะครับ สิบเจ็ด เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท งานน่ารักมากๆเลยนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยโดดเด่นแล้วก็ สะดุดตาด้วยสีสันของอัญมณีมีค่าทั้งสี่ชนิด ถูกฝังออกมาในรูปแบบตัวเรือนเป็นรูปดอกไม้นะครับ ในส่วนท้ายเนี่ยจะมีตุ้งติ้งทับทิมอีกด้วยเพิ่มความน่ารักให้กับชิ้นงาน ใส่ง่ายครับ ใส่ได้นะครับ แบบติดข้อมือในชีวิตประจำวันก็ได้ สำหรับพี่ๆที่รักงานทองชอบงานพลอย ชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับ พี่ๆนะครับที่ ชอบงานน่ารักกระจุกกระจิกแบบนี้ใส่ง่ายครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลาใส่ขึ้นข้อมือเทียบขนาดกับข้อมือต้นเนี่ยก็ยังเห็นได้ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นข้อมือเส้นเล็กๆเบาๆใส่ง่ายๆ เน้นความน่ารักชัดเจนในสีสันนะครับ สำหรับงานทองงานที่เป็นพลอยในราคาเบาๆแบบนี้นานๆได้มาทีน่าซื้อน่า ซี เอฟ มากๆเลยนะครับ จี้เพชรผลไม้งานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะประดับเพชรนะครับ รวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า กะรัต แบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะครับ เพชรเกสร หนึ่ง เม็ดขนาดประมาณ สามสิบสาม ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรเกสรอีก สิบสี่ เม็ดรวม เจ็ดสิบ ตังค์ เพชรกุหลาบ สามสิบสี่ เม็ดรวม หกสิบหก ตังค์ น้ำหนักรวม หกจุดหกสาม กรัม หน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สองจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลย แค่เพชรก็ไม่ได้แล้ว ที่สำคัญได้เพชรเม็ดใหญ่ตรงกลางอีกด้วย ตัวเพชรนะครับ ขาวเล่นไฟใช้ได้ ข้างในตำหนิน้อยนะครับ เอ่อ ตัวเรือน ตัวเรือนเนี่ยเขาจะทำขึ้นรูปเป็นเหมือนผลไม้นะครับ มีความอ่อนหวานพริ้วไหวในดีไซน์ เวลาใส่ขึ้นคอเนี่ยก็เห็นชัดแบบนี้ ใช้งานได้จริงสำหรับพี่ๆที่สะสมงานเก่าโดยเฉพาะงานจี้เพชรเก่าแบบนี้ ไม่อยากให้พลาดเลย ซี เอฟ เลยครับ สร้อยข้อมือดอกพิกุลประดับเพชรซีกลูกโลกนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกนะครับ จำนวน หนึ่งร้อยสอง เม็ด รวมประมาณ หกจุดหนึ่งเจ็ด กะรัต น้ำหนักรวม ยี่สิบหกจุดสี่ห้า กรัม ความยาว สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆเลยนะครับ ตัวเรือนสวยแล้วก็แน่นหนาดี แล้วก็ตัวเพชรเนี่ยได้เพชรเยอะ เป็นเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกแบบไม่รองซับ เล่นไฟดีครับ สภาพนะครับของตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดี ตัวเรือน เอ่อ ไม่บุบบี้ แล้วก็ตัวตะขอล็อกหนาดีนะครับ สำหรับการใช้งานเนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้นะครับ ทั้งโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่เนี่ยใช้ได้หมด หน้ากว้างนะครับ เวลาใส่ขึ้นข้อมือ ได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลย พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบงานเพชรซี่เหลี่ยมลูกโลก ชิ้นนี้ได้ชิ้นใหญ่นะครับ ได้ทั้งเอ่อทอง ทองสูงนะครับ ทองดี แล้วก็ได้เพชรซี่เหลี่ยมลูกโลก สีสวยๆ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดแชร์เมตตาสนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ พี่ๆที่ ซี เอฟ สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์จากทางบ้าน ร้านของเรานะครับเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ย้ำอีกทีเปิด สอง วัน หน้าร้านตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น หนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งโดยประมาณ เรียนเชิญพี่ๆนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ ถ้าว่างแล้วก็สะดวกมาเดินเที่ยวแถวจตุจักรมาเยี่ยมชมนะฮะ แล้วก็มาดูของกันที่หน้าร้านได้เลย สำหรับวันนี้ต้นกับนิกขอลาไปก่อน เรามาพบกับของสวยๆอีกทีจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เหมือนเดิมแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย